ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งจังหวัดตรังประสบความสำเร็จ สามารถเพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนสายพันธุ์ใหม่ โดยตั้งชื่อว่าแพลตตินัม ลักษณะโดดเด่น มีขอบตาดำ ครีบดำคล้ายแพนด้า เตรียมผลักดันขึ้นแท่นเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจ เพราะมีราคาสูงถึงตัวละ 10,000 บาท พบกับความสวยงามของปลาการ์ตูนชนิดนี้ และพูดคุยกับคุณสามารถเดชสถิต นักวิชาการประมงชำนาญการ สำนักวิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งกรมประมง
โอ้โหคุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ปลานะฮะดูปลาอยู่ตัดมาหน้าเจ๊แหม่มนี่ยังคิดว่าเอ๊ะเป็นปลาสายพันธุ์ไหนไม่ใช่ฮะแต่ปลานี่มาอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วแล้วคุณสามารถก็มาอยู่กับเราแล้วด้วยสวัสดีคุณสามารถครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
โอ้
สวัสดีครับ
ะ
โหปลานี่คือปลาแพลตินัม
ครับ
คือมันเหมือนหน้าตาเหมือนปลานีโม่ป่ะฮะ
ใช่ครับมันเป็นปลาชนิดเดียวกันครับ
อืม
ทำไมอยู่ดีๆมันกลายเป็นสายพันธุ์ข้ามกันไปข้ามกันมามันถึงออกมาเป็นความสวยงามแบบนี้
ค่ะ
เราใช้เทคนิคการคัดเลือกพันธุ์นะครับแล้วก็ผสมกันเพื่อว่าให้มันเกิดเป็นสีขาวมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อ๋
ครับ
เออนอกจากสีขาวในจุดเด่นของน้องเขามีอะไรบ้างคะเจ้าปลาแพลทินัมเนี่ยค่ะ
อ
คือพวกนี้มันจะ สวยที่มันจุดเด่นที่ว่าเพราะว่าปลาปกติปลานิโม่ทั่วๆไปเนี่ยมันจะเป็นขาวๆน้อยๆเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ค่ะ
ทีนี้พวกนี้เนี่ยเราทำจนคัดเลือกพันธุ์จนได้ตัวสีขาวหมด
โอ
ซึ่งมันจะยิ่งเลี้ยงเนี่ยมันจะยิ่งเป็นขาวนวลเป็นแพลตตินัมครับเพราะฉะนั้นคนที่ว่าเขา
้ อ๋อ
มันปรากฏแรกๆเขาเรียกเป็นแพลตตินัมเขาก็เลย
อ๋อไม่ใช่
ค่ะสมกับชื่อ
เรียกกัน
ชอบไปเดินช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าอะไรไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
เขาเออเออประตูน้ำไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เอาไม่ใช่มันต้องตั้งใจผลิตขึ้นมาครับ
อ๋อนั่นแปลว่าทางด้านนู้นเนี่ยก็คือปลาการ์ตูนที่เราเห็นเราเรียกกันว่าปลานีโม่
อืม นิโม่
ทั่วไปมันคล้ายๆกับของบ้านเราแต่ว่านี่เป็นพันธุ์ที่นำเข้าเหมือนกันจาก
original เป็นแบบนู้น
ค่ะ
ฟิลิปปินส์บ้านเราจะเป็นอีกแบบหนึ่งคนละ
บ้านเราจะเป็นสีส้มๆ
อืม
ใช่ครับ
ออกเป็นสีส้มๆใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับใช่
นั่นคือ original
ครับ
จากนั้นก็เหมือนผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์กันไปมา
ครับเรามีการผสมปลาชนิดอื่นเข้าไปด้วยเพื่อให้มันเพิ่มสีดำขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อเอาปลาอะไรไปผสมฮะมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
ครับ คือมันเป็นการคัดเลือกพันธุ์โดยธรรมชาติของเราครับแล้วก็เราเอาพันธุ์ที่มันมีสีดำเนี่ยผสมเข้าไปซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาค่อนข้างจะนานหลายปีอยู่ครับ
กี่ปีฮะ
ค่ะ
เราใช้อยู่4 ปีครับ
โอ้นานอยู่นะคะ
นั่นแปลว่าไอ้ระหว่าง4 ปีที่ทดลองนี่ก็ลองผิดลองถูกออกมากระดำกระด่าง
ต้อง ก็เยอะครับบางตัวก็เพาะมาแล้วก็ไม่ได้
ค่ะ
อ้าวไม่ได้แล้วน้องไปไหนล่ะสงสารน้อง
ครับ ไม่ก็คือขายเป็นปลาธรรมดาไป
อ๋อแต่ก็ยังมีความสวยงามอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ใช่
จนใน
ยังมี
ก็
ที่สุดก็ 4 ปีออกมาเป็นหน้าตาแบบ
ชีวิตอืม
เป็นตัวแบบนี้ได้ก็คือต้องให้เป็นตัวขาวแล้วก็ครีบดำเพราะปกติ
ค่ะ
ที่ ประเทศอื่นเขาทำกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นครีบออกสีส้มเหมือนของเดิมเนี่ยครับ
ฮะ
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยเราใส่ ยีนที่เป็นสีดำเข้าไปด้วยโดยการผสมข้ามพันธุ์กับปลาการ์ตูนดำเข้าไปด้วย
โหนั่นแปลว่าถ้ามองจากตาเปล่าตอนนี้คุณผู้ชมมันก็จะแบบเหมือนเงาเงาหน่อยไหมฮะ
ค่ะเออเออน่ารัก
ใช่ครับ
มันเงาเงาอันนี้คือธรรมชาติเองเลยไม่ได้มี
อืม หางวิบวับ
อ่า
การฉีดสีเร่งสารใดๆ
ไม่มีครับแต่เป็นการใช้เทคนิค
แล้วทำไมมันสวยอ่ะ
มันขึ้นอยู่กับเทคนิคการเลี้ยงด้วยครับไอ้พวกนี้เนี่ยตอนนี้นี่ที่เห็นว่าสวยนี่ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อ๋อมีสวยกว่านี้อีกเหรอคะ
คือถ้าพวกนี้ถ้ายิ่ง
นี่ไงฮะยืนอยู่นี่ไง
อ๋อ
เลี้ยง
ฮะพี่
นี่อันนี้คือตัวเต็มวัยแล้วใช่ไหมคะซ้ายมือ
นานเนี่ยครับ ครับคือถ้า
อันนี้ตัวจะครบอายุขัยอยู่แล้ว เมาส์
คือพวกแพลตตินัมเนี่ยยิ่งเลี้ยงนานจะยิ่งสวยครับเพราะว่าสีขาวเขาจะผ่องขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สีดำจะคมขึ้นมันจะตัดกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ตัวใหญ่สุดนี่น่าจะประมาณไหนคะ
ประมาณสัก 12-13 เซนประมาณนั้นนะครับ
12 13 เซน
ก็ประมาณนี้ครับ
เกือบครึ่งไม้บรรทัดน่ะเหรอคะ
ไม่ถึงหรอกครับประมาณแค่ 10 กว่าเซนนิดเดียว 1 ใน
ค่ะ อ๋อประมาณนี้นิด
อุ้ย
3
นึงโอ้โห
ก็ถือว่าตัวใหญ่แล้ว
ใหญ่นะคะ
ครับ
อย่างนี้ถือว่า ออกมานานยังฮะประมาณอายุเท่าเขาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้อายุประมาณ 4-5 เดือนเองครับ
4-5
อื
ขนาดนี้
เดือน
ครับ
มค่ะ
นั้นในที่สุดพอเขาโตขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นตัวนี้
ไม่ใช่ครับ พวกนี้นี่ที่เราทำตัวนี้ได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเอาพวกนี้มาผสมกัน
ค่ะ
เพราะพวกนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นยีนแฝงของพวกนี้อยู่
อ๋
อืมค่ะ
คือพวกนี้เนี่ยพอเอามาผสมกันเองปุ๊บเนี่ย
อ อืม
มันจึงจะได้เป็นตัวนี้แต่ว่า
ค่ะ
มันจะเป็นสัดส่วนที่น้อยเหมือนกับ
อืม
ฮะ
ปลาคาร์ฟรู้จักคงจะรู้จักปลาคาร์ฟนะครับที่เขาเรียกตันโจอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะฮะ ฮะ
ค่ะ
ตันโจเนี่ยมันต้องคัดมาจากอาจจะ1
อืม
ใน 10,000 ตัว
อืมอืม
ค่ะ
ครอกเดียวกันเนี่ย
อ๋อ
อาจจะมีตันโจตัวที่ราคา10,000 เดียว10,000 บาทเนี่ยตัวเดียวที่เหลือก็ขายตัว10
ค่ะ อืม
บาทก็คล้ายๆกันเวลาเราผสมเนี่ยเราจะได้พวกนี้เนี่ย
อ๋ออะไรแบบนี้ โอ้ราคาต่างกันเยอะเลยอืม
ไม่กี่ตัว ส่วน ที่เหลือก็จะเป็นธรรมดาไป
ค่ะ
มันมีชื่ออย่างเป็นทางการของมันไหมฮะอย่างเราเรียกว่าปลาแพลทินัมอันนี้จำกันง่าย
อืม
อันนี้คือชื่อที่เรียกกันในวงการ
ๆอ๋อ
เป็นแพลทินัม
ครับ
มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ได้ไหมฮะ
ไปเลยอืม
เป็น Percula ครับ Amphiprion percula คือเป็นชื่อวิทยาศาสตร์
อ๋อ อ๋อค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็น
เพอร์คูล่าหมดเหรอคะอืมค่ะ
ชนิดเดียวกันใช่ครับเพียงแต่ว่าลายต่างกันเท่านั้นเอง
เจ๊แหม่มถามนิดนึงฮะ ว่าความตั้งใจเนี่ยคือตั้งใจทำออกมาเพื่อความสวยงามหรือคิดว่าจะไปต่อยอดทางเรื่องของ
อืม
เศรษฐกิจหรือใดๆมั้งฮะ
พาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่ากรมประมงเองเนี่ยเราก็ต้องสนับสนุนเกี่ยวกับธุรกิจปลาสวยงาม
อืม
อืม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตอนที่ออกมาใหม่ๆที่ต่างประเทศเขาทำได้ใหม่ๆเนี่ยราคาสูงมาก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าในเมื่อเราต้องการจะแข่งกับเขาในตลาดเนี่ยเราก็ต้องทำให้ได้ด้วยแต่ว่าเราต้องพัฒนาของเราเอง
ค่ะ
อืม
ให้สวยแบบนี้ก่อนต่างประเทศเขาขายอยู่ตัวเท่าไหร่คะ
ครับ ต่างประเทศเนี่ยก็จะราคาตกประมาณสัก10,000-20,000เหมือนกัน
อืม
ครับ
ต่อหนึ่งตัว
ต่อตัว
โอ้โห
หนึ่งตัวแต่ตอนนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆเพราะว่าเกิดการแข่งขันตาม demand supply ครับ
ค่ะ <laughs> มีการแข่งขันทางการตลาด
ใช่เกิดการ
หมายความว่าเกิดการ
แล้ว
แข่งขัน
แข่งขันคือเขาสามารถเอาไปผลิตแบบ
คือ
ไปสร้างพันธุ์แบบเดียวกับเราได้
ต่างคนต่างก็แข่งกันผลิตแล้วก็ตอนนี้คือว่าถ้าจะขายได้ราคาดีเราก็ต้องทำให้สวยขึ้น
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนออกมายังไงก็ขายได้แพงแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องทำให้มันสวยขึ้นสวยขึ้น
สวยกว่าเขาอะไรอย่างนี้เอาเข้าจริงตอนนี้ใครสวยกว่ากันละของต่างชาติของเรา
สวยกว่าเขาต้องแข่งกัน ตอนนี้เราคิดว่าของเราก็เราแอบอยู่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแอบอะไรอยู่แต่ของเราเนี่ยเราจะทำให้มันครีบดำให้หมดแล้วก็ตัวขาวก็ต้องขาวนวลซึ่งตอนนี้ถ้าตัวแบบนี้จะแพงแต่ถ้าเป็นประเภทยังแบบกระดางกระดำกระด้างเลยเนี่ยก็ถือว่าไม่เท่าไหร่
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ กระดัง ค่ะ พวกสวยๆแบบนี้ก็ตัวละหมื่นใช่ไหมคะ
อันนี้เราต้องคัดนี่ถ้าคนที่มองเนี่ยเขาก็ต้องมองว่าตัวไหนที่ลักษณะดีตัวที่ลักษณะดีก็ต้องแพง
ค่ะ โอ้เราก็ดูไม่เป็นเนาะเจเนาะมันสวยหมดเลยอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่คัดมาเนี่ยคือเรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบ
ครับเกือบ
อืม
เกือบสมบูรณ์แบบ
อืมอืม
ตัวที่สมบูรณ์แบบ
90 มากกว่า 90%
เราก็ไม่อยากเอามากลัวมันเสี่ยงตอนนี้เก็บเป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ อ๋อหวงหวงหวง
อ๋อ
ครับ
อืม
นั่นแปลว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วเกิดความรู้สึกว่าเป็นคนชอบเลี้ยงปลาอย่างเงี้ย
ครับ
สามารถไปหาซื้อได้เลยหรือต้องสั่งยังไงฮะ โดยความตั้งใจคือสามารถสั่งได้เลยหรือเดินไปจตุจักรไปซื้อได้
โอ้โ
คือตอน
เลย
อ
นี้ก็มีบ้างเหมือนกันที่เราส่งขายในตลาดในประเทศครับแต่ว่า
ค่ะอืม
ส่วนของเราเองเราไม่ได้เน้นการขาย
ค่ะ
เราเน้นต้องการที่จะหาองค์ความรู้แล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยเอาไปเพาะต่อซึ่งถ้าตอนนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะไปขอศึกษาขั้นตอนได้เพราะว่าขั้นตอนกว่าจะมาถึงขั้นนี้นานแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยมันถึงจุดขั้นสุดแล้วก็คือว่าคุณไปถามเนี่ยแล้วก็เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าถ้าอยากจะผลิตตัวเนี้ยต้องทำยังไง
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ฟรีฟรีเลยอย่างนี้เหรอคะ
ฟรีครับไม่คิดตังค์ครับ
เอ๊ะอย่างนี้ถ้าสมมติว่าแอบคิดเองว่า
อ๋อ
เราเกิดได้สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
อืม
แล้วสร้างน้องขึ้นมาเนี่ยแล้วปล่อยลงทะเล
อืม
เขาไปใช้ชีวิตอยู่ตามทะเลแล้วเขาจะไปผสมพันธุ์ด้วยกันเองจะสร้าง
อันนี้
อืม
พันธุ์ใหม่ออกมาไหมฮะ
เกิดพันธุ์ใหม่ครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ปกติแล้วถ้าเป็นด้านการอนุรักษ์เราจะไม่ปล่อยลงไป
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าไทยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพันธุ์ท้องถิ่นถ้าไปที่เราเรียกกันว่าไอ
ค่ะ
alien species อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็จะไปอาจจะไปรุกราน
อ๋อ
พันธุ์เดิมของเราหรือไม่ก็พวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะผสมกันได้เราศึกษามาแล้วครับว่าพวกนี้เนี่ยจะผสมกับปลานีโม่บ้านเราได้
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะทำให้สายพันธุ์ปลานีโม่บ้านเราเนี่ยเสียไป
อ๋อเดี๋ยวจะกลายพันธุ์แบบ X-Men อย่างเงี้ยเหรอคะอื
เราจะ กลายพันธุ์ไปหมดใช่กลายพันธุ์ไปหมดเพราะว่าผมเองก็ศึกษานะครับว่าถ้าเอาพวกนี้ไป
ม ค่ะ
ผสมกับนีโม่บ้านเราเนี่ยทำได้ไหมปรากฏว่ามันผสมกันได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วที่ปัญหาก็คือลูกของมันเนี่ยไม่เป็นหมันด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามันลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะสืบพันธุ์ไปได้ต่อเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะกลับไปหานีโม่ดั้งเดิมของเราไม่ได้
อ๋อ ค่ะ อืมอืม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องระวังว่าห้ามเอาพวกนี้ไป
อืมไปปล่อยอย่างงี้
ปล่อยธรรมชาติครับ
คือคุณสามารถสร้างขึ้นมาเพื่อเศรษฐกิจแหละ
คือพี่น้องค่ะ
เพื่อเศรษฐกิจ
อืม
หลักๆแต่ทีนี้
ครับใช่
ค่ะ
เนี่ยพวกเราดูอ่ะเราจะไม่ได้มองเรื่องเศรษฐกิจไงแต่เศรษฐกิจคือเงินเราที่จะจ่ายไง
ครับ
<laughs> เอออยากได้
ทีนี้เชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวจะต้องมีแบบพวกแบบคิดมิจฉาเขาเรียกอะไรนะคิดแบบมิจฉาชีพหรืออะไรอย่างเงี้ยมาหลอ
วิชาทิฐิ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
กลวงเราอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าเราเดินไปซื้อปลาพวกนี้เราจะไม่โดนเขาหลอก
อืม
หลอกเรื่องอะไรครับ
เรื่องแบบเอาปลายี่สกมาเนี่ยนึกออกป่ะแล้วหรือเอาไปฉีดสีปลอมๆอ่ะมีนะคุณ
โอ้แล้วมาบอกเป็นแพทเออ
อ๋อ
น้องพี่เคยโดนเคยโง่มาก่อน
มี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 
<laughs> คือถ้าคนเลี้ยงเนี่ยก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราไปตามร้านที่เราไว้ใจได้เนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลเราได้ว่า
ค่ะ
ปลาแต่ละชนิดเนี่ยมันเป็นยังไงครับแล้วก็ถ้าคิดว่าเราต้องจ่ายตังค์ถ้ามีตังค์ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าปัญญาระดับนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะโดนหลอกครับ
อืม เอออะไรอย่างนี้
หรือไม่ถ้าอยากจะรู้จริงๆก็ปรึกษาของกรมประมงได้ครับจะได้ไม่
ค่ะ
จริง
เสียใจครับ
โอ้
นั่นแปลว่าถ้าสนใจก็คือพุ่งไปที่กรมประมงก่อนเลยอย่าง
ไปที่นี่เลยชัวร์สุด
ใช่
น้อยก็ไปเอาความรู้ก่อนไปศึกษาก่อนว่าเอ้ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เวลาไปดูตามท้องตลาดจะได้รู้ว่าไม่โดนหลอก
ค่ะ อืม ค่ะถ้าจะเลี้ยงนี่ต้องขอใบอนุญาตอะไรแบบนี้ไหมคะ
ครับ ถ้าเป็นปลาการ์ตูนตอนนี้ไม่ต้องมีใบอนุญาตครับเพราะว่าไม่ได้เป็นปลาสงวนอะไรครับยกเว้นจังหวัดภูเก็ตที่เราจะอยู่เขตพิเศษของกรมทรัพย์
ไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อืม
ห้ามครอบครองต้องขออนุญาตก่อนแ
อ๋อยกเว้น
ถ้าเป็นสุนัข
ต่ถ้าเป็นประเทศอื่นไม่
ภูเก็ตนะคะ จังหวัดอื่น
จังหวัดอื่นไม่มีปัญหาครับเลี้ยงได้เลย
นั่นแปลว่าอย่างสมมติถ้าเป็นสุนัขเขาจะมี pedigree ของแท้อันนี้เวลาซื้อต้องมีอะไรไหมฮะ
ครับ
fish degree อะไรไหมฮะ
อันนี้มันทำยากครับเพราะว่าอย่าง
เออ
หมาอย่างสุนัขเนี่ยหรือว่าปลาอโรวาน่าเนี่ยเขาจะมีการฝังชิปแต่ตัวนี้ตัวมันเล็กเกิน
ค่ะ อืม ค่ะ ฝังไม่ไหวนะคะอืม
มันทำยากครับมันทำยากแต่ของเราเองที่เราทำเนี่ยเราก็ทำสายครับเพราะว่าเราผลิตหลายสายเหมือนกัน
เดี๋ยว
ค่ะ
คือวิธีการผลิตเนี่ยไม่ใช่ว่าตอนนี้เราศึกษาวิธีการผลิตได้ 3-4 แบบ
อืม
ซึ่งเราจะแยกไว้
ค่ะ
แต่ละสายแต่ละสายเพราะต่อไปเนี่ยเรารู้ว่าการเทคนิคการผลิตแบบเนี้ยแต่ละสายเนี่ย
อืม
ความสมบูรณ์มันจะลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการที่เราผลิตหลายสายเนี่ยแล้วเอาสายมาไขว้กันเนี่ยจะทำให้ปลาแข็งแรงขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะคือไปที่กรมประมงเหมือนได้เพชรดีกรีละ
ใช่
ชัวร์อย่างนี้
แล้วน้องกินอะไรเป็นอาหารนะฮะสาหร่ายหรือว่ากิน
อืม
กินอาหารเม็ดปลาทะเลทั่วๆไปครับหรือ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีอะไรจริงอย่างพวกอาหารปลาสวยงามทั่วไปก็ใช้ได้ครับ
เหมือนพวกกุ้งฝอย
ค่ะ
กุ
ที่เขาเลี้ยงป้ลากันหนอน
งสับอะไร ใช่
อ่
อืม
เดี๋ยว
า
ค่ะ
แต่ถ้าเราเลี้ยงที่ฟาร์มที่ กรมประมงอะครับเราก็ใช้อาหารเม็ดทั่วๆไปนี่แหละครับ
ค่ะเลี้ยงยากตายง่ายไหมคะ
อืม
คืออยู่ที่คนเลี้ยงอะครับถ้าคนที่เข้าใจ
อืม <laughs> ค่ะ
คือ เลี้ยงปลาในส่วนใหญ่ก็คือเป็นการเลี้ยงน้ำ
ค่ะ
ทำน้ำให้สะอาด
ถ้าเราน้ำสะอาดเหมือนเราอยู่สิ่งแวดล้อมดีๆบ้านดีๆเนี่ยเราก็จะสุขภาพแข็งแรงถ้ากินอาหารดีๆเราก็จะแข็งแรงปลาก็เหมือนกันครับเลี้ยงปลาในส่วนใหญ่จะไม่ใช่เลี้ยงปลาคือการเลี้ยงน้ำเลี้ยงสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ อยู่ที่คนเลี้ยงด้วยอุ้ยหนูเลี้ยง
โอ้จริง
ใช่ครับ
ปลาทองยังไม่รอดเลยเจ๊อันนี้แบบปล่อยน้องเขาไปดี
ครับ
พี่ว่าหนูทำบุญกับสัตว์ไม่ขึ้นแล้วค่ะลูก
กว่า <laughs> จริงค่ะหนูเลี้ยงตัวเองดีกว่าพอแล้ว
ถูก เนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลี้ยงเนี่ยถ้ามันจะสวยงามมากคือมันเลี้ยงตัวเดียวไม่ได้ไงนั่นแปลว่าเวลามาก็มาเป็นขบวนอย่างนี้หมู่คณะ
ค่ะ อืม อืมเป็นฝูง
ครับ
อืม
ก็เป็นแสนนะฮะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เวลาเลี้ยงเราจะเลี้ยงเป็นคู่ครับ
อืมอืม
เพราะพวกนี้เนี่ยพอโตขึ้นเนี่ยเขาจะ จับคู่เป็นตัวผู้ตัวเมียแล้วก็เขาจะไล่ตัวอื่นเขาจะสร้างอาณาจักรของตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงเล็กๆเนี่ยเลี้ยงเป็นฝูงเนี่ยยังพอใช้ทำได้แต่พอ
อืม
อ๋อ
โตขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมเลี้ยงกันเป็นคู่แล้วมันจะอยู่กันน่ารักมันจะคลอเคลียกัน
ค่ะ อ๋อมันเขาจะเป็นคู่เขาจะไม่ไปแบบมีกิ๊กใน
ส่วนใหญ่เขาจะค่อนข้างจะ
ตู้เขาใช่ไหม
คู่ใครคู่มัน
อุ้ยตายแล้ว
อืม
น่ารัก
ครับ
น่ารัก
โอ้
ครับ
น่ารักแต่สวยจริงๆนะครับคุณผู้ชมบ้อกก่อนเลยเพราะฉะนั้นเอางี้ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจนะเอาอย่างน้อยก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมบางทีดูจากความสวยผ่านหน้าจอเนี่ยมันก็รู้ว่าสวยละแต่ว่าโหต้องดูตรงนี้
โอ้โอ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ของจริงสวยกว่า
นะฮะต้องไป
วิบวับมากเลยอ่ะ
ดูที่กรมประมงที่ไหนยังไงได้บ้างครับคุณสามารถ
ตอนนี้ที่เพาะตัวนี้อยู่ก็จะมีที่กระบี่ครับศูนย์กระบี่แล้วก็ศูนย์ตรังสองที่ครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหม
ที่จะเพาะ ก็อยากจะฝากถึงคนที่ชอบเลี้ยงปลาสวยงามนะครับก็อยากจะให้สนับสนุนปลาที่ได้จากการเพาะพันธุ์เพราะว่าจะทำให้คือนอกจากที่ท่านจะได้ปลาที่แข็งแรงแล้วเนี่ยยังจะเป็นการอนุรักษ์ไม่ทำลายธรรมชาติมากจนเกินไปนะครับแล้วก็จะเป็นการสนับสนุนวงการนี้ให้มีการพัฒนาต่อยอดขึ้นไปได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมอืม
โอ้จริงๆต้องมีคนอย่างคุณสามารถเนี่ยนะเป็นคนที่คิดแล้วก็ต่อยอดอะไรได้อย่างน้อยที่สุดก็สามารถนำมาซึ่งเศรษฐกิจและที่สำคัญคือเป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ซึ่ง
อืม ใช่ใช่ อืม ค่ะ อืม
มันเป็นสัตว์ที่เราเห็นอยู่แต่มันสามารถขยายพันธุ์ออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งได้วันนี้ขอบคุณมากที่เอาทั้งหมดมาให้เจ๊แหม่มแล้วก็น้องลูกน้ำนะฮะ
น่ารักอ่ะอืม ค่ะ ค่ะ ยกให้เลยใช่ไหมคะ
ครับด้วยใช่ไหมฮะแปลว่าโอเคแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> คุณสามารถเครียดเลย
ถ้ามีความรู้ในการเลี้ยงก็เชิญครับ
อ้าวทำไมเขาว่าเราไม่มีความรู้ล่ะ นะ
แล้วเราต้องไปศึกษาก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ